เนี่ยสติปัฏฐานสี่จะเกิดตรงนี้ เวทนาในเวทนาเนาะเราจะเห็นจิตในจิตธรรมในธรรมก็ตรงนี้สติปัฏฐานสี่เนาะ เกิดจากเวทนานี่แหละกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมจะตรงนี้ นะจะละเอียดละออมากเห็นของจริงอยู่ตรงนี้นะ มีอะไรไหมคมนั่งเฉยเลยมานั่งคู่กูเนี่ย อ๋อ อ๋อมันก็จะเป็นทุกอย่างนั่นแหละ บางคนถึงไปดำน้ำอ่ะ จริง มีเดี๋ยวก็หายวางทิ้งเลยมึงอย่าไปค้นหามัน โอ้ยมึงน่ะเป็นน้อยกว่ากู กูนี่เป็น10 กว่าปีอ่ะ จริง เพราะว่ามึงยิ่งไปจับไปค้นหาเท่าไหร่มันก็จะยิ่ง นั่นแหละเราไปยึดเอานะ ผมจะไปสนใจมันกลับมาอยู่ลมหายใจวางมันทิ้งซะไง วางไปวางมาเดี๋ยวก็หายไปเองนะ หลวงตาเนี่ยไม่ใช่เสียงจักจั่นนะหลวงตาเป็นเสียงคล้อง มุง มุง <laughs> เอาแล้วกู <laughs> นะ นะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ สารพัดสารเพ บางทีเนี่ยมันจะดังป๊อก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 อยู่ในหูเนี่ยอยู่ในจมูกอะนะ มีหมดแหละ แต่ทุกวันนี้ไม่เป็นแล้วเป็นก็ไม่สนใจมันไง นะ เรื่องของมันเราก็กลับมาอยู่สติปัญญาเห็นอยู่อย่างเงี้ยนะ มีคนดูไหมน็อต อ๋อไม่ค่อยมีนะ มีอะไรจะถามไหม
ครับหลวงตาจากคุณพิมพ์บุญโสภาครับ ถามมาจากไลฟ์สดว่าขอถามหลวงตาเจ้าค่ะ ควรวางจิตอย่างไรกับสามีชอบด่าคะ
เลิกกับมันอย่าไปวางเลย <laughs> หนีมาบวชแล้วมันต้องไม่วางหรอกวางผัวแล้วทิ้งไปเลย <laughs> จริงๆฮะ ถ้าอยากอยู่กับมันก็ทนมันด่าหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ฮะ จริงไหมล่ะ โอ้ทำไมไปชอบด่า ชอบอย่างอื่นไม่ดีกว่าหรือสามีก็ ฮะ เนาะ
จากคุณสุภาพรครับ หลังจากนั่งสมาธิแล้วปวดหัวมากค่ะ กินยาได้ไหมคะ แล้วควรทำอย่างไรต่อคะ
อย่าไปกิน นะอย่าไปกิน ให้มันเกิดเวทนาหน่อยมันทุกข์โอ้ยถ้าดูนะอานาปานสตินี่ปวดหัวเหมือนหัวจะระเบิดยิ่งพวกราคะจริตนะ พวกราคะจริตนี่จะปวดหัวมาก ปวดอย่างหลวงตาเนี่ย แทบจะระเบิด ตาเนี่ยแทบกระดอนออก นะ ต้องเอาอะไรมามัดไว้เลยนะหลวงตาเนี่ย หาผ้ามามัด <laughs> นะ ปวดมาก นะ สู้นะสู้สู้นะ สู้สู้ไปสู้มาหายเว้ย หายนะเอามึงปวดได้มึงก็ต้องหายได้แล้วว่าเนาะ ใครสั่งให้มึงปวดเนาะกูไม่ได้สั่งให้ปวดซะหน่อย <laughs> ใครปวดวะอย่างเงี้ยเนาะ ซัดกันซะหน่อยเนาะ
จากคุณชัยวัฒน์ครับ น้อมถามหลวงตา การขายชีวิตสัตว์กับฆ่าชีวิตสัตว์เพื่อเลี้ยงชีพ อันไหนบาปกว่ากันครับ
มันก็พอๆกันนั่นแหละเนาะ <laughs> ขายชีวิตสัตว์อาชีพที่พระพุทธเจ้าห้าม นะ ฆ่า นะฆ่าไม่ว่าฆ่าอะไรก็ฆ่าชีวิตทั้งนั้นแหละ ย่อมเกิดจากกรรมทั้งนั้นแหละเนาะ ที่จริงเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องฆ่าก็ได้เนาะหลีกเลี่ยงได้เนาะเราไปตลาดเราก็ไปซื้อสิ่งที่เขาฆ่าเขาแกงกันอยู่แล้วอยากกินเนื้อก็ไปซื้อเนื้อที่เขาวางขาย นะ เราไม่ได้สั่งฆ่าเพื่อเราเนี่ยเห็นไหม เนี่ยพระพุทธเจ้าบอกเราไม่ได้สั่งฆ่าเพื่อเราเพื่อตนนะไม่ได้สั่งทำเพื่อตนเราก็ไปหาเหตุปัจจัยได้เลือกได้เนาะ หลวงตาเนี่ยเป็นโยมเนี่ยก็ไม่เคยฆ่านะ เมื่อก่อนเป็นหนุ่มอะฆ่าไปลงเบ็ดไปลงเบ็ดชอบลงเบ็ดใส่เบ็ดเนาะ แล้วก็ทำโอ้โหหมานด้วยได้เยอะ แต่พอมาปฏิบัติธรรมตั้งแต่ปี42มา อย่าไปว่าแต่ฆ่าสัตว์เลยเนาะ แม้แต่แมลงก็ไม่กล้า เนาะ นอกจากจะไปเหยียบมันเด้อหอยเนี่ย อันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่ได้เจตนา แล้วก็แม่นเหลือเกินนะเดินไปเนี่ยกลับ นะ โดยเฉพาะบนเขาเนี่ยและไอ้กิ้งกือเนี่ยก็เหมือนกัน <laughs> แม่นเหลือเกิน ไม่สั่งเราคลับและเอาแหละกูอ่ะ เนาะ
คำถามจากคุณวีวีครับถามหลวงตาครับ การให้ทานแบบอธิษฐานให้ได้ในสิ่งที่ปรารถนากับสักแต่ว่าให้เฉยๆไม่อธิษฐาน แตกต่างอย่างไรเพราะ พระพุทธเจ้าก็เคยอธิษฐานให้เกิดเป็นพระพุทธเจ้า เมื่อครั้งพระองค์เกิดเป็นสุเมธดาบสครับ
โอ้ท่านปรารถนานะ ปรารถนาตลอดนั่นแหละมันฝังอยู่ในนิสัยอยากเป็นไง นะ มันเนี่ยคำว่าอธิษฐานนะก็เรามันจะเป็นกับการปรารถนานี่แหละมันจะต่างกันไหมล่ะ นะ แต่การทำบุญอ้อนวอนร้องขอเนี่ยถึงไม่ได้ทำอ้อนวอนมันก็ได้อยู่แล้วเนี่ยจริงไหมล่ะ ก็ไม่เป็นไรอยากปรารถนาอะไรก็ปรารถนาเอาเนาะ มันเป็นสิทธิ์ของเราอยู่แล้วที่จะปรารถนาเหมือนเราทานอะไรเราปรารถนาอยากเป็นอะไรล่ะ จริงไหม แต่สำหรับทานที่แท้จริงสำหรับหลวงตา ทานมันก็มีหลายขั้นหลายตอนนะ ทานบางทีเราก็ปรารถนาอยากไปพบดีๆเห็นไหม เห็นไหม ทานในปรารถนาอยากร่ำร่ำรวยๆอย่างเงี้ยก็มี ฮะ แต่สำหรับคนอีกขั้นหนึ่งทานเพื่อเป็นจาคะ เพื่อเป็นการ ตัดปัญหาตัดตัณหาทานเพื่อความสละจากความยึดมั่นถือมั่น เห็นไหม ก็มีนะ นะ สร้างจากเหตุแค่แต่เหตุก็ได้เนาะ จะปรารถนาก็ได้ไม่มีใครห้ามเนาะ
ครับจากคุณ ตีบ่าวพญาคนบ้านๆครับ ถามครับหลวงตาเรามั่นใจว่าเราทำความดีไว้มากแต่ไม่ถึงกับปิดนรกได้ แต่หากต้องตายไม่อยากไปเกิด ในเทวโลกแต่อยากเกิดในมนุษย์สมบัติเพื่อพัฒนากรรมต่อ เราตั้งความปรารถนาได้ไหมครับ
ได้แต่จะได้หรือไม่ได้มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เนาะ ไอ้ปรารถนาน่ะปรารถนาหลวงตาเคยพูดว่าอยากได้ไม่ได้หมายความว่าจะได้ นะ เพราะการตายเนี่ยทำไมปุถุชนถึงปิดนรกไม่ได้ เพราะการที่ไม่ได้ฝึกก่อนใกล้จะตายเนี่ย จิตมันเกิดเวทนามันจะกลัว เมื่อเกิดความกลัวมันก็ทุรนทุราย เนาะมันจะเกิดนิมิตเกิดนิมิตถึงจะทำบุญมาขนาดไหนถ้านิมิตขนาดนั้นเพราะความกลัวเพราะความห่วง นะ เหมือนเราไปเลี้ยงสัตว์อย่างเงี้ย เขาก็ห่วงสัตว์แล้วจะตายอย่างเงี้ยแวบไปตอนใกล้จะตายเนี่ยได้ผลทันทีเลยแหละ นั่นแหละเขาถึงว่าผู้ฝึกกับผู้ไม่ฝึกในต่างกัน นะ ผู้ฝึกเนี่ยยอมรับยอมรับยอมรับมีสติแล้วลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงไหมอันนั้นมันก็เป็นสุคติแน่นอน แต่ถ้าไม่ได้ฝึกล่ะตอนเกิดเวทนา ถ้าจิตใจไปห่วงสมมติว่าเลี้ยงเป็ดอย่างเงี้ย ห่วงเป็ดอย่างเงี้ยแวบไปเดียวแวบเดียวเนี่ยพึ่งออกไปไปอยู่ในไข่ทำยังไงล่ะ ออกมาร้องแก๊บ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  เห็นไหม นี่มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น การปรารถนากับการเป็นจริงๆอ่ะ มันถึงปิดบางทีนี่นิมิตไปเห็นหอกเห็นไฟอย่างเงี้ยก็ลงนรกอเวจีทันทีเห็นไหม นี่มันวัวปากคอกตรงนี้มันสำคัญเนาะแต่จะเปลี่ยนภพไปในทางที่ดีก็มีเนาะพอ ขึ้นจากนรกแล้วอาจจะไปสวรรค์ก็ได้แต่ความที่จะเป็นมนุษย์น่ะยากมาก ยาก ยาก ไม่ใช่ยากธรรมดา เนาะ <laughs> มันจะไปปัดเอานะภพอื่นทำไมเอาภพนี้สิ ฮะเอาภพนี้มันได้สิไม่ต้องเอาภพหน้าหรอกเอาภพเนี้ยภพที่เป็นมนุษย์อยู่เนี่ยซัดกันไปสินะ นะ ทำไมต้องไปเอาภพอื่นด้วย <laughs> ซัดไปเป็นภพนี้มันจบซะน็อกไปเลยโสเป็นโสตายใส่ซะอย่างเงี้ยมันก็จบมันสิ้นเรื่องเนาะ มีอะไรอีกไหม
จากคุณชาญพันทิพย์ครับ ขอกราบเรียนถามหลวงตาเรื่อง เวลาระหว่างโลกมนุษย์ ลุกขเทวดา และภูมิเทวดา เท่ากันไหมครับ
ต่างกันยังกับฟ้ากับเหว แม้แต่ทำไมอายุถึงต่างกันก็เพราะเวลาต่างกัน มันถึงไม่สามารถพูดคุยกันด้วยได้ มันถึงไม่สามารถเห็นกันได้ สมมตินะ ญาติเราตายไป เกิดเป็นเทวดา นะ ไปปุ๊บไปตื่นเต้นอยู่ในเทวดา เอ้ยสักวันหนึ่งจะกลับมาบอกลูกบอกญาติ พอกลับมาน่ะตายหมดแล้ว เพราะ100 ปีอย่างเงี้ยเห็นไหมวันเดียวของเขาเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม โอ้ยไม่เหลือแล้วนะนี่ต่างกันไหมเราเวลาเนาะ และออกมาบอกมันก็บอกไม่ได้ด้วยมันอยู่คนละเวลาอยู่คนละมิตินะ นั่นก็นั่งรถเจาะเวลาหาอดีตลองดูก็ได้เนาะ
ตาครับคำถามจาก
อ้าวผมว่าไง เอาถามเถอะใครจะถามก็ถามเถอะ
ครับคำถามจากคุณสำเนียงครับ นมัสการหลวงตาครับขออนุญาตถามว่าการดูลมหายใจ ต้องดูเฉพาะที่ปลายจมูกหรือต้องตามไปดูถึงปอดครับ
ได้หมดตามก็ได้ไปจมูกก็ได้สลับกันก็ได้เนาะ ทุกได้หมดแหละถ้าอยู่ในลมมีสติอยู่ในลมเรียกว่าอานาปานสติทั้งหมดแหละนะจะตามดูก็ได้จะอยู่ในจมูกก็ได้เอาวางไว้ตรงไหนก็ได้แล้วแต่เราถนัดแล้วแต่เราจะทำ ขอให้มีสติอยู่ในลมหายใจเข้าออกนะพอเนาะ
คำถามจากคุณโปรดักครับ มานะหกวางตัวอย่างไรครับ
อะไรนะ
มานะหก
เอามานะเดียวนี่แหละก็พอแล้ว
วาง ตัวอย่างไร
<laughs> มึงไม่ต้องมานะหกมานะแปดหรอกนะ แค่วางจิตวางใจเอาอันเดียวเนี่ย แค่เห็นเนี่ยแค่รู้แค่นี้พอแล้วนะ แค่เห็นว่ามันคิดเนี่ยเห็นความคิดเห็นลมหายใจอยู่แค่นี้ ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องมานะสังโยชน์อะไรก็ได้เนาะ นะ ส่วนเราจะไปเอาสังโยชน์เอาอภิธรรมว่าละสังโยชน์ตรงนั้นตรงนี้ไปคิดเอาเองนะ ไม่ต้องหรอกนะ พระอรหันต์บางองค์เนี่ยนะ พูดธรรมะไม่ได้สักคำก็มี นะ พวก รู้จักสังโยชน์ละอย่างนั้นอย่างนี้รู้มานะโน่นมานะเนี้ยยังไปไหนไม่มี <laughs> ไปไม่รอดก็มีนะ หลวงตาเคยพูดนะ สมัยก่อนพุทธกาลเนี่ยสมัยพุทธกาลเนี่ยเนาะ ไม่มีโรงเรียนไม่มีปริยัติหรอกสมัยพระพุทธเจ้ายังอยู่เนาะท่านก็ใช้ภาษาพวกนี้แหละสอนให้ประพฤติปฏิบัตินี่แหละเนาะ นะไม่ต้องไปเรียนอะไรมากมายหรอกแค่รู้วิธีนะ แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ เพราะฉะนั้น การไปรู้ไปอย่างไปนั่งคิดจะละนั่นละนี่อย่างนี้โอ้ยไม่มีทางหรอกเนาะ
ครับหลวงตาคำถามจากคุณนัทครับ ขออนุญาตถาม การบรรลุธรรมอยู่ที่การฝึกปฏิบัติ หรือว่าต้องสะสมบารมีมาก่อนครับ
ทั้งสองอย่าง นะเพราะเราไม่รู้หรอกว่าเรามีบุญสะสมมายังไง จำไว้ไม่มีหรอก นะ มีไม่มีเราก็ไม่สนหรอกว่าบุญมีบุญไม่มีบุญแต่เราจะทำ เราจะปฏิบัติให้ถึงที่สุด เพราะเราไม่รู้หรอกว่าใครมีบุญเรามีบุญหรือไม่มีบุญ ฮะ เอากูนี่แหละมีบุญว่าเงี้ยซัดไปเลยอย่างเงี้ย สมมุติตัวเองเลยเอากูนี่แหละมีบุญกูจะเอาอย่างเงี้ยฮะ ซัดไปเลยไม่ต้องไปกูไม่มีบุญไม่มีวาสนาอยู่เลยอย่างเงี้ยฮะ ไม่ได้หรอกเนาะเอาละวันนี้ก็พอละ35 นาทีเนาะ กูก็รู้สึกว่า เหนื่อยพอสมควรเนาะ หลวง